โอเคชื่ออะไรครับ
TRK ครับ
เฟิร์นค่ะ
โอเคครับ วันนี้ Air Max Day
ครับผม
ใส่ Air Max DN มาทั้งคู่เลย
ใช่ครับผม
ช่วยบอกหน่อยครับว่า first impression ในการใส่มันรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้ touching แรกก็คือ
สบาย
สบายสบายเท้ามากแล้วก็นุ่ม
ใส่สบาย
ปกติ
แล้ว
นะมันคล้ายๆอารมณ์ใส่รองเท้าวิ่งเลยนะเพราะเราวิ่งกันก็
ใช่
feeling ก็คล้ายๆรองเท้าวิ่งก็ soft ดี
ใช่ แล้วสีมันน่ารัก มีลูกกลมๆ
อ่า
กลมๆ ข้างในมันสีชมพูแบบมันจะมีแบบ
ครับ
texture ของเขาก็แบบน่ารักดีไหวไหมเนี่ย
พอย พอยพอยพอย พอย
ใช่ก็ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่ชอบเลยค่ะ
พอยเท้า
ครับ
ใช่เลย
โอเค แล้วอย่างเงี้ย ถ้าเกิดมีสีอื่นๆจะซื้อซ้ำไหม
ก็สีขาวก็สวยนะออไว้ก็สวยมันมีขาวดำมาสวยมันเท่มาก
มันมีสีดำดำเขียว
ใช่
ดำดำขาว
ด้วย ดำวงดำดำเขียวก็มี
อืม
เพราะว่า Air Max ผมรู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าที่ถ้าชอบแล้วจะซื้อแบบเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่
ใช่ใช่แบบ
เออ
ถ้ามีตังค์
รองเท้าบางรุ่นนี่มีทุกสีเลย
เออ
ถ้ารวยนะ
โอเค
ถ้ารวยกว่านี้นะ
แล้วถ้าอยากแนะนำ Air Max อีกรุ่นหนึ่งอ่ะที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบมาก favorite แบบของเราเลยอ่ะอยากแนะนำรุ่นไหนครับ
ชอบ95
โอเค เพราะอะไรครับเหตุผล
จริงชอบ
สี
สีก็ไอ้ชุบสรีระมันอะทรงมันอะมันใส่แล้วมันไลฟ์สไตล์มันเข้ากว่า
อ่า อ๋อ
ทำไมอันนี้ไม่ชอบหรอ
ชอบแต่ว่ามัน ทันสมัยอะ
อันนี้มันล้ำๆหน่อยล้ำๆ
ไม่แต่
มันล้ำหน่อย
ทันสมัย
ว่าส่วนตัวแล้วอ่ะเรา
เราเป็นแบบพวกคนแก่
อ๋อเออแต่
เราคนแก่แล้วก็ใส่อะไรล้ำๆเกินไปมันก็จะดูขัดกันหน้า
<laughs> คนแก่ใส่
แต่ถ้าส่วนตัวแล้วเฟิร์นอะชอบอันนี้เลยเพราะว่าใช่มันรู้สึกว่ามันดูแบบว่า
อ๋อชอบเลย
เข้ากับยุคสมัยใหม่อะไรเงี้ยมันแบบทันสมัย
เออเนาะ futuristic
ใช่ใช่ใช่มันก็แบบเก๋ๆดี
โอเค ได้ครับ ขอบคุณนะครับวันนี้ขอบคุณครับฟิล์ม
ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มางาน Air Max Day ใส่อะไรมาครับ
วันนี้ <coughs> แม็กวันครับบาร์บีซาบิ
ทำไมถึงเลือกคู่นี้มาครับ
ก็มันเป็นสัจธรรมอะครับ
อ่า
เนี่ยดูดิ มันพร้อมรอแตกแล้วอะ
อ่าฮะ
จะได้รู้ไว้ก่อนว่ามันจะเป็นยังไงต่อ
อ๋อเออ
<laughs>
แล้วก็อีกคำถามหนึ่ง
อือฮึ
Air Max รุ่นที่เกลียดที่สุด ไม่ชอบที่สุด
มันแบบทั้งรักทั้งเกลียดอะจริงๆอะเราเป็นคนที่มี
เออ
Air Max 1ด้วยแบบเป็น10คู่เลย
อ่า
เหมือนว่าเรายิ่งซื้ออะมันก็ยิ่งแตกแล้วก็หายไปเรื่อยๆก็ชอบแหละ
อ่า
แต่ก็ไม่อยากให้มันพังอะก็แบบก็เจ็บใจอะแต่ก็ถ้ามันชอบก็ซื้อแค่นั้นเอง
อ่า
ทั้งรักทั้งชังแล้วกัน
โอเค ขอบคุณครับฟิล์มขอบคุณครับ
ครับ
นะครับ เดี๋ยวพาดู Air Max DN นะครับ 2024 นะครับ ที่ Carnival เนี่ยจะทำเป็นสีดำนะครับ ขายเป็นสีดำวัสดุผมลองใส่ถ่ายรูปเมื่อกี้ก็ดีมากเลยครับ เป็นแบบว่า จุดเด่นของมันคือแอร์ของมันเนี่ย ตรงนี้เนี่ย มันเป็นกลมๆ4อันนะครับ1 2 3 4แล้วก็ไม่ได้แข็งนะครับ แอร์นี่ อัดมาอย่างดีเลย แน่นมาก แล้วก็วัสดุข้างบนนะครับ น่าจะเป็นวัสดุ เป็น poly แหละ เป็น mesh แบบโพลีเอสเตอร์ครับ มันจะค่อนข้างเบานะครับ เบามากคู่นี้ดูเหมือนเทอะทะนะ แต่แบบเบาจัดเลยนะครับ แล้วก็ผมขอจับโฟมของเขา EVA โฟมทำได้ดีครับ นิ่มนะครับ แล้วก็มีเนี่ยครับ midfoot support ตรงนี้เป็นรูป Nike สองด้านเลยนะครับแบบนี้ ด้านหลังนะครับจะเป็นคำว่า Air Max เป็น Nike Air Max แล้วก็ DN ตรงนี้ครับข้างหลังตรงนี้ก็เป็น texture แบบ คาร์บอนไฟเบอร์นะครับแล้วก็เคลือบพลาสติกใส สวยสวยสวยก็โดยรวมก็ เฟี้ยวอ่ะ เนี่ยเดี๋ยว on hand ให้ดู เชือกก็เป็นสีดำครับ ดำหมดเลยอะเจ๋งไปดูเอาฟุต เอาโซวันนี้ เฟี้ยว ราคานะครับอยู่ที่ 5,700 บาทนะครับ ถ้าจะไม่ผิดต้องขออภัย 5,700 บาทเฟี้ยวมาก ฮัลโหล ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาพี่ ใส่อะไรมาวันนี้ครับ
Air Max 97 Silver Bullet
มันเก่ามากนะคนเนี้ย
เว้ยอันนี้มัน repro นะ
อลิโปคือปีเร็วๆนี้
ใช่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 ล่าสุดล่าสุดสะสม
ทำไมต้องใส่คู่เนี้ยชอบ
ชอบ ถ้าใน Air Max ทั้งหมดอะชอบ Silver Bullet ที่สุด ม
อ๋อี
คู่นี้น่าจะคู่ที่สามแล้วมั้ง คือก่อนหน้ามันมี
เฮ้ยจริงเหรอ
repro รอบหนึ่งเนาะ และอันเนี้ยก็ซื้อเก็บอีก
โอเคนะ
ถ้ามันมีออกมาอีกก็ซื้ออีก
จะซื้ออีกนะ
เพราะเรารู้ว่ามันน่าจะมี
มีเพิ่มอีกเหรอโอเคมีอายุของมันอ่ะคำถามสุดท้าย
อายุของมันมีอายุของมันเออ
Air Max โมเดลที่ไม่ชอบที่สุด
ไม่ชอบที่สุดหรอ
ไม่ชอบที่สุด ไม่ถูกจริตเลย
น่าจะเป็น Scorpion มั้งปีที่แล้วมั้งที่มันจะมีตัวที่ชื่อ Scorpion
Scorpion เหรอ
ใช่ไหมมันคือ Air Max อะไรไม่รู้ที่ออกมาปีแล้วที่มันแบบแอร์แบบพักอัน
ไม่ชอบเลย
รู้สึกว่ามัน คือรู้สึกว่ารองเท้ามันแอร์มันเยอะไปอ่ะ มันน่าจะ damage ง่ายอ่ะ แต่เอ้ยแตกปึ๊บอ่ะแตกเออรู้สึกแอร์เยอะไป
แอร์เยอะไป
แต่มันเท่นะรู้สึกมันเท่
ได้ครับ โอเค รุ่นเก่าไม่ใส่เหรอ
อ๋อนี่เครื่องผมกำลังถ่ายรายการอยู่ด้วยนะฮะอันนี้ถ่ายอยู่ใช่ไหมฮะอ๋อ
ถ่ายอยู่ครับผมกำลังถ่ายเขาว่า ถ่ายอยู่ครับ
กล้องสวยนะครับกล้องนี้สุดยอด
ครับผมรองเท้าคุณสวยเหมือนกันนะ
รองเท้าดีครับ
ดูสองดิดูสองสี
ไม่ใช่ดีธรรมดาครับ DN เลยครับผม
DN เยโด
นี่เห็นไหมไว้ของงานเราไม่อยู่ทางดูเป็นผู้นะฮะ
DN เป็นไงบ้างพี่แบงค์ DN
ดี ดีมันแบบ
มันเบาเนาะมันกีฬา
มันใหม่เว้ย มันไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับ Nike มาก่อน คือมันจะแน่นเว้ย มันไม่ได้เบาอย่างเดียว คือข้างหลังอะ เวลาเราลงน้ำหนักอะมันจะรู้สึกแน่น
Confirm
เออ เวลาออกพี่ซันชอบมาก เวลาออกกองอะไรเงี้ย เดินเยอะๆแบกของอะไรเงี้ย
เดิน
มันจะแบบโอเคดี
โอเคเลยนะ
ดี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 แล้วก็ล้ำด้วย
เฮ้ยตัวนี้สีสวยด้วย
คือหมายถึงรูปทรงมันอะแบบมันดูแบบไม่เชยแล้วอะมันเป็นเออใช่
ไม่เชยเหมือน Air Max
มันเป็นรุ่นใหม่แล้ว
เก่าๆเนาะ
มันเป็น
เรียบร้อย
วิ่ง
10 โล
ยัง
ยัง
ยังวิ่งยังพี่แต่พี่คิดว่าถ้าวิ่งอาจจะได้แค่แบบ fun run ไม่ได้แบบยาวๆอะไรอย่างเงี้ยเอออาจจะไม่เหมาะ
โอเค ได้ครับ โอเค เค พี่แบงค์ครับ Air Max รุ่นที่ไม่ชอบที่สุด
ไม่ชอบที่สุด
เท่าที่เคยตั้งแต่ออกมาไม่ชอบรุ่นไหนสุด
ไม่ชอบที่สุดเลยเหรอ
เออ
Air Max 90
แล้วพูดเบาหน่อย90อ่ะพูดทำไมนะ 90อ่ะ
90 90
90นี่เด็กโตผมโตมากับ Air Max 90เลยนะ
มัน ไม่พี่อาจจะชอบตัวอื่นมากกว่าไงเออแต่ไม่ใช่ว่าไม่ชอบแต่ว่าชอบน้อยสุดแล้วกันเออชอบน้อยสุดแล้วกันเออ
อ่า น้อยสุดแล้วกันเนาะ โอเคครับผม
พี่จะชอบแบบเป็นพวกตระกูลแบบ TN Air Max Plus อะไรอย่างนั้นเออใช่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 ครับ
ไปด้านนั้นแบบมีดีไซน์หน่อย โอเคครับขอบคุณครับ